ผมมองผมมองผมมองกลับกันนะ
อันนี้
คือตอนเนี้ย
ไหมหรือว่าไปเผา
มัน มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ แล้วคนมันก็เริ่มเริ่มจะแหกทำในสิ่งที่ไม่ดีกัน เพราะว่ามันเป็นข่าวดังไง คนทำดีก็ไม่ดังไง คนทำเหี้ยดังไง ผมมองว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มกลายเป็นเทรนแล้วดิ ทำเหี้ยดัง ทำดีไม่ดัง มันไม่กลัวกฎหมายกันอ่ะไอ้เหี้ยงงจัดเลย ไม่มีตังค์ว่ะ มีตังค์วะ
ไม่มีมันเอาไปหมดแล้ว
มันเอาผมไปหมดเลย
แล้วก็เนิร์ดเนิร์ดออนอ่ะ
อยู่กระดาษเททรายสามคน
โอเคก็คือ
เนิร์ดออน
โดนอยู่ใช่ปะโดนวนตรงนั้นใช่ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงออกรอเวลาเราคุกก่อน
จะครบแล้วลง
รอเวลาคุกใกล้หมดยัง
รอเวลาคุก
กูก็ยังโดนไล่อยู่นะ
ตีหนีได้แล้ว
แตกสอง
ขับบูรูดอะมันเอาพี่ไม่ลงแล้วพี่ตี
กูรุดวิ่งสองร้อยสี่สิบ
พี่ตีพี่ตีเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถแล้วพี่
เป็นไรกบ
แล้วเหรอ
ขับกลุ่มละ
ใครเหลือเวลาคุกกดวอยดิ
ไอ้สวย
สี่คน
ไปก่อนเลย
เกือบระเบิด
เวลา
สี่คน
วายผมบักด้วยรีตอมอไปเลย
อะไรบักวะ
สุดกี่วิวะสี่คนเนี้ย
สิบสิบวิอะไร
หมดแล้วเนี่ย
ผมสี่ร้อยหกสิบ
เฮ้ยรถกูไม่ได้ล็อกกับวะไอ้เหี้ยมันเอารถกูไปอีกแล้วไอ้สัตว์
รอยเนิร์ดก็ได้
เป็นไรมันจะเอากูให้ได้เหรอไม่เข้าใจ มันแค้นอะไรกูขนาดนั้น
อยู่ไหนกันได้รถละมารวมกันอยู่ไหน
เขาหน้าบ้านฮกซุนครับลุง
โอเคไปตีมาดิรวม
ตัวมาอะไรอ่ะกันทั้งแก๊งมันอยู่เนี่ย
อยู่ไหน
โดนลุมอยู่ในเขาแร่เนี่ย
แล้วไปทำไมอะเขาแร่อะ
ไปทำอะไรก็ไปตั้งแต่ช่วยลุงตั้งแต่ที่ไอ้กระลาดไอ้เบิกเท้าทะเลทรายอ่ะ
ไม่ต้องมากูบอกไปแล้วว่าไปเลยรวมกันเลยกูก็พูดอยู่ในวอ
ก็คนมันมาช่วยไปแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมาอยู่ตรงไหนมาเดี๋ยวกูไปช่วย
อยู่ เขาแร่เลยเขาแร่เลย
มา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 ดีมาแพ้ทั้งมันมาเลย
เขาแร่เลย
มามามาแพ้ทั้งมัน
ทั้งแก๊งเลย
ลงมาไดโนได้ปะ
แก๊งเลย
เอาเลยนะ
พี่ไหลลงไดโนมาได้
ไม่เป็นไรแพ้ช่างมันเอาเลยเอาเลยเอาเลย แพ้โทษไอ้ตีมาเลย
โอเคโอเคลุยครับพวกเราลุยลุยลุย
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
เออสุวิจัยสุวิจัย
เช็ครถเพื่อนด้วยอย่ามา
อะ ตรงไหนนะพี่
ศูนย์วิจัยเขาบอกศูนย์วิจัยลิง
ตีลิงแลบตีลิงแลบตีลิง
ตีลิงแลบเอซับ
นี่ไนท์มีเวลาคุกไหมไนท์
มี
มาเลยมาเลย
ตีถ่ายออกมาได้ไหมถนนยงถนนใหญ่ก็ได้
มาให้หมดใครมีเวลา
เนี่ยกูอยู่เขาเอแซฟเนี่ย
อ่าเบรก
เขาหน้าบ้านเอแซฟเก่าอ่ะ
กลปกลป
ไปตอน
นี้เราถึง
แอล จี อาร์ กันแล้ว
ปั๊ม แอล จี อาร์ แล้วครับใกล้แล้วครับสวัสดี
มึงมาแถวถนนได้ไหมมึงมาแถวถนนได้ไหม มาแถวถนนได้ไหมอยู่ไหนแล้วเต๋อะไรนะเสียงกระตก
ลืมเลยพี่ลืมเลย
เสียงกระตก
อยู่หน้าบ้าน
อยู่บนเขา
หน้าบ้านหน้าบ้านไอ้นี่ครับ
เอฟ โอ้โหลืม
หน้าบ้านเอฟเก่าเลยหน้าบ้านเอฟเก่าเลย
เอฟเก้าเอฟเก้าบนเขา
ลงโม่ปูนอ่ะ
ลงมาลงมามามาลงมาถนนมาลงมามาถนนมาลงมาถนนมา
อันนี้เพื่อนกำลังจะผ่านหน้าคุก
ทางขาแล้วพี่อึดใจเดียวพี่กินยากันสู้ตายได้
ถ้ากูไปถ้ากูลงไปแล้วกูเละแล้วนะ
ไหนวะเออกูอยู่แล้วกูอยู่แล้วมึงอยู่ไหน ไม่เห็นเลย
เห็นไหมเนี่ย
ยังไงเนี่ยซ้ายซ้ายครับลงซ้าย
มาเลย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 ลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลยเห็น
หลักมาแล้วทับใหญ่มาแล้ว
ไปไม่ได้เนี่ย
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ผมชนเลยนะผมสาวเลยนะ
โอ้โอ้
มาสาวเลยเข้ามาสาวเลยเข้ามาสาวเลยเข้ามาสาวเลย
แล้วกูจะดับแล้ว
มาแล้วมากันแล้วมากันแล้วมากันแล้ว
ครับใหญ่อยู่เหมืองอยู่
ใหญ่อยู่เหมืองอยู่นึงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชิโร่เล่นปืนหน่อยนะชิโร่เล่นปืนบนรถหน่อยนะไอตีมาโดนนะเล่นปืนหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชนเลยชนเลย
ชนแม่งเลยชนแม่งเลย
ไม่ไหวหรอก
ไอ้บ๊อบล่วงไอ้บ๊อบล่วงมาเอาไอ้บ๊อบก่อนมาเอาไอ้บ๊อบตรงรถกบนี่นี่นี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยลงเล่นเลย วาง อี พี วาง อี พี
มันมีปืนบนรถเยอะนะเว้ยพยายาม
แดกยากันด้วยนะเอาไอ้บ๊อบเลยลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย มาทางที่เรามาเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยอย่ามันขึ้นรถไอ้บ๊อบอะยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย โอ้ยเหี้ยแม่งขึ้นแล้ว
อี พี นะระวังนะระวังนะมาตกรถมาตกมาตก
ตกรถสวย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 
เยอะตกเยอะตรงพี่เนทตก
ล่วง
กบกบแดงอยู่หลังไปบ้านเรา
ล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีกเอาหน่อยไอ้ก๊อตก๊อต
เอ้ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบอยู่หลังบ้านนะ
ทางบ้านเรา
อ๋อ
ไอ้กบแดงเอามันนะกบแดงมันนะ
ไล่กบแดงให้อยู่ปืนสี่
ก่อนนะไม่รู้กักไหนถือไว้ก่อนนะโซ่ถือไว้ก่อนนะเว้ย
ไม่ไม่ต้องถือเอาไปวางไว้เลยวางไว้โล่งๆเลย
เอาบ๊อบพี่เอาบ๊อบ
กบแดงเข้า อี เอ็ม พี ซ้ำหน่อย
โดนเยอะมันโดนเยอะตรงไอพีอ่ะ
ไปเยอะเพื่อนตายไปแค่สองคนอยู่เพื่อนตายไปสองอยู่
ไอ้ตีตายไหมนะไอ้ตีอะ
เอาศพไปไหน
ปืนบนรถมันเยอะนะปืนบนรถมันเยอะนะช่วยหน่อยเด็ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่รู้มันกักไหน
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยตรงนั้น
ลงลงมาเล่นนี่ลงมาเล่นนี่ลงมาเล่นนี่
เฮ้ยเอา
ชุบพี่จิ๋วหน่อย
เนิร์ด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 
เพื่อนหลังบ้านหน่อยหลังบ้านทะลุมาหลังบ้านมาหน่อย
กบมันชนกูไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้เนิร์
หลังบ้านตายสองออนเอาดิ
เฮ้ยผมเองผมเองเอามามา
เห็นไหมเนี่ยมึงเอามาที่ไหน
เฮ้ยมันมามันเยอะ
โอ้ยิง
เดี๋ยวไม่ต้องยิงหรอก
พีป่ะวิ่งมาหลังบ้านหน่อยได้เปล่าพี่พี่ฟัง
เฮ้ยโทษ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 ทีโทษทีโทษที
เออทะลุมาบ้านมาหน่อย
ได้ชนให้พี่
ชุดเยอะนะฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ไล่ชนรถหน่อยไล่ชนรถหน่อยไล่บัมรถหน่อย
ยิงนะโดนยิงนะโดนยิงโดนยิงฟอสอยู่นะ
กบเฮ้ยมัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อันนี้มันชี้ไม่ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวบัมกบแดงเข้าวงหน่อย
จุดลงรถแล้วนะจุดเกิดแล้วนะโดนฟีดอยู่นะ
เป็นอะไรวะเนี่ย
เอ อกูช่วยอยู่ช่วยยิงหน่อยกูลงรถเต๋กูลงรถ
ไปรีไปรีเอาแท็กคันนี้หน่อยไปรี
ชนรถเข้าไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเข้าไปเล่นแล้ว
เห็นแล้วเนี่ย
มึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปเลย
ปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบดิมึงปิดตัวชุบดิน้องฟังพี่นะในวอลปิดตัวชุบดิปิดตัวเพื่อนเราตายเพื่อนเราตายอยู่เพื่อนเราตายอยู่ สวยก๊อตก๊อตเก่งมากเอ้ย
เปิดชิโร่คันนี้แหละเอาคันนี้
แล้วมันตื่นนะ
แท็กแต่ข้างหลังแท็กดังอีกคนนึงชิโร่
ตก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 
กลางหน่อยพี่ใครแย่งศพเลยศพตรงกลางหน่อย
เดี๋ยวเล่นหน่อยพี่เล่นหน่อยผมจะบังรถพี่เอาลงหน่อยพี่จะบัง
หลังไปบ้านมันนะแท็กแท็ก
พี่ขับมาแล้วพี่ขับมาแล้วตัวนี้
เอาศพไปฝั่งตรงข้ามรถนะ
ดึงศพมาดิดึงศพมา
พี่มา
เอาศพไปวางกลางงานหมดเลย
รีบูตอนให้พี่หน่อยไอ้นี่มันโง่นี่มันโง่
ตรงศพมาเขามาตรงศพเขามามาหน่อย
เอ้ยกลับบ้านนี้กลับบ้านมาตรงศพดิซ้ายมือถนนจากที่เรามา
มาหน่อยมาหน่อยฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
กูยิงให้กูยิงกูยิงปืนมันอยู่
ไอ้ตีแล้วยิงปืนหน่อยตรงตรงที่เรากักศพเนี่ย
ลงลงปืนลงปืนลงปืนลงคนนึงคนเลยคนนึงแท็กดำปืนลูกอีก
ตายไปหน่อยดิ
แท็กดำปืนลูกอีกมาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
เป๊ปช่วยเพื่อนหน่อย
แท็กดำปืนลูกอีกตัวเดียวไอ้ปืนมันล่วงหมดจะเหลือเหลือ
เฮ้ยมันมาชุบนะมันมาชุบนะ กลับมาเล่นตรงวงหน่อย กลับมาเล่นตรงวงหน่อย กลับมาเล่นตรงวงหน่อย
พี่กลับมาช่วยไฟ
อ่าเขาชุบอยู่คนนึงเห็นไหมเขาเพื่อนไป
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบล่วงไอ้บ๊อบมันจะชุบเพื่อนไอ้บ๊อบจะชุบเพื่อน
เอ้ยเอาศพไปรวมไปเดี๋ย
ไม่เห็นไม่เห็นมันมันจะชุบเพื่อนไอ้สองศพที่มึงไว้บนเนินน่ะบ๊อบมันชุบแล้วนะ
ไปช่วยปืนคนเดียวนะเออไปช่วยคนเดียวแล้ว
โคตรเยอะตายโคตรเยอะตายโคตรเยอะหลังไฟหลังไฟ
เฮ้ยมามามาตรงบ้านนี้มันจะมามันจะทะลุมันจะทะลุ
ตื่นใหม่นะมันตื่นใหม่นะ
ตายโคตรเยอะตายโคตรเยอะตายโคตรเยอะ
ตายเยอะแต่มันตื่นอีกสี่คน
ไม่ไม่สนไม่สนเดี๋ยวมันหมดแล้ว
ดึงศพมารวมหน่อยดึงศพมารวมหน่อย
ฟรีเลยที่ตัวฟรีไอ้น้อง
ศพมารวมหน่อยศพมารวมหน่อยเฮ้ยศพมารวมหน่อย
จะวิ่งฟรี
มันวิ่งมามึงเห็นไหมน่ะเอาเตะ
กูไว้กูไว้ไอ้ป้าอยู่กูป้าป้าอยู่
เป็นไม่ได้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 ไม่ได้กระจอกเชี่ยไอ้ควายกูบ้าไอ้สัตว์ไอ้กระจอกกูบ้ากูบ้าไอ้กระจอก
ใจเย็น
ช่วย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 ตายฟรีนะกูบอล
เขาตีดัง
เอ้า
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวชูชุบเองเล่นไปเล่นไป
อย่าเอาดิอย่าเอาดิ
เฮ้ยมึงเอาอีนี่ดิเอาอีนี่ดิเอาอีนี่ดิมึงเอาอีนี่ดิ
เอาอีป้าดิดิอีป้าดิชุบอีกแล้วเอ้ย
เจ๊มึงพูดดิเจ๊
มึงเด็กอยากเด่นหน่อยสัตว์อยากเด่นหน่อยมึงให้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชุบชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนนอน
ไอ้หัวแกงไอ้หัวทองมึงนี่ตัวเด่นเลยนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่มี
ยมยมบัฟดิเฮ้ย
พอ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 เฮ้ยมึงเข้าใจคำว่าพอป้าไอสัตว์ไอเหี้ยกูไม่มีห่อเนี่ยตอนเนี้ยหมอเข้ามาเข้าคูดาวแล้วน่ะพ่นเอาศพเราดูห่อดิใครมีใครมีห่อมาให้เพื่อนหน่อย
ปนปนลองหาของ
มีห่อมีมี
เนี่ยพ่นพวกมันเอาห่อเนี่ยพ่นพวกมันเอาห่อมีห่อ
ช่วยปล้นหาห้องดิ
ปนให้ ไอ้นี่ไม่มีหอ
ได้ยังได้ห่อยังใครไม่มีห่อแจกเพื่อนหน่อย ใครไม่มีห่อแจกเพื่อนหน่อย มีเปล่ามีห่อเปล่า
ไม่พกห่อ
มีเปล่ามีใครมีห่อเปล่า มีมีกันหมดนะห่อเป็น reset อะไรกันแล้วอ่ะไปกระจายรถ ห่อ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  เฮ้ยใครทิ้งศพไปเมนดิสอะทิ้งศพอะ ไปเร็ว
มันหลุดตำรวจมาลึ่ง
เร็ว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 รีบออกรีบออกรีบออกตำรวจมาข้างหน้านะข้างหน้าไล่เคสอยู่นะอย่าไปข้างหน้านะข้างหน้าตำรวจสี่นะ ตำรวจสี่นะ
เก่ง
ตากำลังขับไป
มาเสร็จครึ่งพี่ตีมันมันมีแท็กดำไล่ยิงยางพี่อยู่เว้ยมันมีพวกมันรอดเว้ยพี่อุ้มอยู่นะ
มันรอดไอ้สัตว์เหี้ยเบสวันไม่ได้ไอ้สัตว์
เบสวันก็อยู่เบสวันเบสวันรอดขับรถอยู่
ถ้าสมมติเราออกคุกแล้ว
take สองนะ take สองเก้านาทีนะน้อง take สองเก้านาทีนะ
ออแท็กอยู่แถวเลเวลนะครับ
take สองเก้านาทีสยองตูดนะ
มาตินเอาศพให้เดินไหม
เข่าเล่นได้นะเข่าเล่นได้นะเข่าสบายนะเข่า
เอาศพให้เดินได้นะ
เบสวันอยู่แถวทะเลทราย
มันมันเป็นแบบศพแบบยังไม่ได้ห่อตอนเล่นไฟอ่ะ
ต้องปล่อยแหละมาตินเพราะมันวางไปแล้ว
เป่าปล่อยไปแล้ว
ตำรวจนะตำรวจนะ
ตำรวจมันไม่ขยับแล้ว
ญาติบอกได้นะผมว่าพี่ผม
อะไรอ่ะ
อะไรแบบ
มึงกำลังจะขึ้นตรงมึงไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ
ลากจนถึงเทคสองนะกำไรนะตอนนี้เด็ก
อยู่กับกูนะฮออยู่กูบ้านปาเต้นะ
ๆไอ้เหี้ยเป๊ปทำไมมึงขับไปไหนนะมึงเจอแต่ตำรวจวะ
คือไอ้นี่ไงคือตอนคนสุดท้าย
กูต้องสุดท้ายเขามาตามล่า
ไอ้เหี้ย กูขับออกมาคนแรกก่อนมึงกูยังไม่เห็นมีตำรวจไล่กูเลย
ใครรู้ว่าช่วยเทรดไหมรถผลมันจะหมด
อยู่เขาเหมืองอะ
เติมไปเลยเติมไปเลยหาเติมไปเลยหาเติมไปเลยจิ๋วซีเรียส
สี่นาทีคันลุง
เขาเขาก็หันมีตำรวจนะครับมีฮอแท็กด้วย
เดี๋ยวไปเทศเดี๋ยวไปช่วยเทศอยู่เลย
กังหันเลยของกังหันเลย
ไอ้นีออนใครวะ
ไอ้ผมโดนแท็กมันไล่นะโดนแท็ก
ฟ้าถอยเลย
หันเยอะป่ะตรงไหนชิโร่
แบงค์เข้าพีเข้าพี
ตอนนี้ไล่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 ผมไล่ผม
พี่ต้อง พี่ต้องให้ผมไปอะ
ช่วยชิโร่
เอาไอ้นี่
ไหนมันไปเลย
วิดวิดรถลอย
เองอยู่บนเขาใช่ไหม
ขึ้นเขาแล้วป้าโชคดี
ครับพี่
พี่กำลังขับไปจากทะเลทราย
ไอ้ไปจิ๋วมาแล้วขับมา
ตกตกมันตกรถพี่พี่มันตกรถมันตกรถ
มันขับไปมันขับไปเลยไปล่าง
เส้นเส้นปั๊มอ่ะปั๊มไดโนเสาร์อ่ะ
พันเดียวประมาณหนึ่งพันครับ ผมอยู่ปั๊มไดโนเสาร์เลย
ทางบ้านกูอ่ะ
อยู่แถวดีจีอ่ะลงเลยนะ
พี่จะหลุดแล้วพี่หลุดแล้วพี่หลุดแล้ว
ตำรวจเยอะมาก
มันอยู่แถวตรงบ่อในเขาผีอะพี่ออย
พี่หลุดแล้วใช่ไหมพี่จิ๋ว
โอเคโอเคตาพี่อยู่ครับ
ผมชนรถมันไปนิดนึง
อืมตำรวจอยู่ปั๊มไดโนแล้วนะ
เอาเอาเสร็จแล้ว
ไอ้นี่ก่อนเลยเติมน้ำมันก่อนเลย
เดี๋ยวไปช่วยชิโร่ด้วย
เกมยังครับพี่เป็ด
พี่มาโค้งผมได้ป่ะพี่เนี่ยถ้าใกล้ถึงแล้ว
กิ่วรถผมจะดับว่ะ
มีมีเพื่อนตามอยู่เพื่อนตามอยู่
ไอ้เหี้ยมืดไอ้ไม่ใช่มืดกูผิดไม่เลย
คุณเนิร์ดมาตามหน่อยกบ
พี่อยู่ตรงเก็บกัญชาแล้วบาง
อยู่
ผมอยู่ตรงข้ามเก็บกัญชาเลยพี่ออย
เขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กำลังรอไปปั๊มปั๊มปั๊มเลยนะปั๊มอะไรอะไอ้
ปั๊มกันล้านนะปั๊มกันล้านนะ
อ่านั่นแหละเมื่อก่อนมันเป็นที่โพของ
โพโพกล้วยโพกล้วย
เออนั่นแหละ
ตำรวจนะ
ตำรวจปั๊ม
ที่ไปรอ
เอาอยู่ตรงไหนอ้อน
ค่อยๆรอ
กันพี่ตกอีกอ่ะย้อนอ่ะรับไปหน่อยดิ
พี่พี่ตำรวจอยู่พี่ตำรวจอยู่อ้อนมา
รอไล่นะแถวเขาเมือง
ผมครึ่งหลอดเหรอพี่ออย
ทำได้
เอาผมรุดฮอแท็กกันตำรวจแล้วนะครับในเมือง
หลุดเหรอพี่ก่อนได้ป่ะแล้วเดี๋ยวผมซ่อมแล้วเดี๋ยวมา
ไม่ซ่อมบนเขาได้เลยซ่อมไปเลย
ตรงไหนบ้าง
ไม่ทันแล้วอ้อนโดนแล้ว
มึงหลุดแต่มันมาหากูสี่สัตว์ฮออ่ะ
ปั๊มเนี่ย
ไอ้เหี้ยแบงค์
เสาร์อาทิตย์ใช่ปะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่พี่คนละที่เลยพี่ปั๊มเมืองบนเลยพี่
ไอ้เหี้ยตะกี้นี่กูอยู่แถวตึกแดงไอ้สัตว์
ใช่ผมอยู่ตึกแดงเมื่อกี้
เฮียแบง
ก็หลุดสี่เหี้ยมันมาหากูเนี่ย
ไป
ไม่เป็นไรกูหลุดได้ฮอกระจอก
อ๋อมันตามอยู่คู่กับรถตำรวจใหม่นะครับลุง
อืม
พี่แบงค์อยู่ไหนพี่แบงค์
เอ่ออยู่แถวจุกปูนแถวริเบลล่างครับ
เข้าไป
โดนไล่อยู่ป่ะบัง
เราพี่ไม่โดน
มีอะไรเรียกนะที่อยู่ไอ้กบข้างล่างใครอะเมืองบนอ่ะกำลังผ่าน
พี่จะไปไหนต่อพี่บัง
กูอยู่ตรง
ตอนนี้กำลังไปบ้าน
อะไรเนี่ยเก็บมะเขือเทศ
โอเคผม
แท็กใครอ่ะ
ผมอยู่แอดยาง
แท็กใครนะ
เอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยตลอดไล่ใคร
ผมอยู่ตรงเหล็กเมืองบนอ่ะ
โดนเหรอ
ไม่โดนแล้วพี่ไม่โดนแล้ว
ไม่โดนโดน
กู
คนนั้นแหละที่กำลังโหยหวนอยู่พี่เมื่อกี้
ไหนพี่ติอยู่ไหนละ
ไอ้ไอ้
เมื่อกี้เลยพี่คนที่โหยหวนอยู่อะ
ชิวเหรอติชิวเหรอ
เรียกแท็กเงินยังชมพู
เชี่ย
เอากลับกันเลย
สองขวัญเนี่ยพี่
พี่แบงค์รอดไหมพี่แบงค์
ครับรอดครับหลุดหลุดนะหลุดนะ
สองแล้ว
นะผมยังอยู่กับฮอแล้วก็ภาคพื้นอยู่จะสิบนาทีแล้วนะตอนนี้ยังอยู่เรื่อยๆนะ
เฮ้ยเป๊ปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เอ่ออยู่ตรงเขาค่ายทหารครับ
เดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยพี่
ไกลเกิน
คุณฮออ่ะเขาตัดไม้
ก็เอาจนเทคสองอ่ะมันก็ได้เพิ่มอ่ะ
เนี่ยมันได้สองได้แล้วถ้าได้ขอได้สอง
ตามอยู่
ทำเรื่อยๆเลยจนกว่าจะหมดเวลา
กูเจอปีศาจเบสวันกูเจอปีศาจเบสวันกูเจอปีศาจเบสวัน
ลุงเจมส์แล้วถ้างั้นอ่ะลุงเจมส์แล้วโดนปีศาจวันไล่อีกอย่างแล้ว
เจมแล้ว ปืนมันไม่มันไม่ใช่ปืนสี่ลุง
มือสั่นนั่นเลย
กูสั่นกูสั่นกูสั่นกูกลัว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 แรงกดดันแรงกดดันไม่แต่มันเทคสองไม่ใช่เหรอ
ไม่เจอญาติเจอญาติไม่นับลุง
ใช่เหรอ
เรายังไม่เข้ากระดาษปะ
ถ้าเราขับเข้ากระลาดนับนับว่าหยุดได้เลยนะถ้าเราขับเข้ากระลาดแล้วอ่ะ
เยี่ยปีศาจเบสวัน
ถ้าเรายังไม่ขับเข้ากระลาดก็คือ
ปีศาจ
ตอนนี้ขับเข้ากระดาษได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่มีคนตามนะต้องต้องต้องไม่มีญาติด้วยถ้าโดนญาติตามก่อน
เฮ้ยใครก็ได้มาขายเขาเขาค่ายดิเขาค่ายดิมาเอาปีศาจปีศาจเบสวันดิ
ใช่
เอาแต่ตำรวจมาไล่กูเฉยแล้วน่ะงั้นกูไปต่อได้จนกว่าเวลาจะหมดเลยเหรอ
ใช่ผมไปอยู่นะครับลุงทั้งฮอทั้งตำรวจไล่ผมอยู่ผมยังไปต่อเรื่อยๆอยู่ครับ
นี่จะทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวตำรวจก็จับ
ตำรวจไล่แล้วกูไปเก็บรถได้ปะ
ค่อยมาเติมตอนเข้ามาใหม่
ได้ครับพี่
เหี้ยเทคของกระดาษบนอย่างบางอ่ะ
หลวดด้วยหลวดอย่างบาน
มีลวดด้วยสองคัน
ไม่เป็นไรเราขึ้นโคเคนมันก็สบาย
พี่เหรอพี่เนิร์ด ผมว่ารีบหักเลยตกใจแบบ
อ่าเกมแล้วไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่สิบนาทีเอง
อะไรอ่ะเป๊
พี่เนิร์ดพี่ขับเข้ากระดาษเลยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวดแล้วสวดแล้วยื้อสวยยื้อสวยยื้อสวย
มันไล่ผมมาญาติมันอะ
หมดจะหมดเวลาจนรีนะ
เป๊ปเอ๋อนี่
ปุ๊บโป๊
มีมีหาดไปวันกูหลุดละ
พี่ขับเข้ากระดาษยังไง
ไม่รถผมที่มันแรงเนินนะเพราะกูบูทไอ้เหี้ยคือรถประมูลอ่ะมาล็อกความเร็วไว้สามร้อยเก้าสิบถ้ามันมีเนินเท่ากับเรา boost เต็ม max ของของรถมันได้มันเลยต้อง boost ไงที่ผมแรงเนินมันไม่ได้แรงเนินมันแรง boost
ตำรวจออกเมืองบนประมาณสิบคน
เฮียไอ้รถคันแบบนี้มันให้เฉพาะผอบอไม่ใช่เหรอวะกูเห็น
ผอบออยู่ค่ายทหารนะผอบอแล้ว
ผม boost ผม boost มันเลยแรง
ผม
เกลื่อนเลย
หลุดญาติมาแล้วผมตมเลยปะ
กลับกระลาตมได้เลย
แล้วศพมันนะพี่
ไหนใน
เวลามันไปด้วย
จำเวลาไว้ด้วย
ต้องถามไหมหรือจำเอง
จำ
ให้เขาจำอ่ะให้เขาอ่ะ
แต่ถ้าเราจำได้เราก็
ตอนหลังเลย
กันมันเหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวเวลามันก็พอกันแหละ